ถ้าเป็นยุคแรกๆของการทำรายการ ผมก็จะถามอาจารย์เหมือนกับว่าทำไมตั้งอันนี้แล้วมันไม่เห็น หรือตั้งแล้วทำไมมันไม่ได้เกิดผล การตั้งเคล็ดหรือคือความรีบร้อนของคนทำ ซึ่งผมจะโกรธเขาก็ไม่ได้นะในแง่ของคนที่ทำฮวงจุ้ยเขาก็ถ้าอาจารย์บอกว่าตั้งต้นไม้เอาไว้ตรงนี้มันจะเห็นผล แล้วถ้าผ่านไป3 วัน 7 วันมันไม่เห็น อ้าวทำไมอาจารย์บอกแล้วทำไมเขาทำไม่ได้ทำไมคนอื่นทำได้
ฮะ
มันก็เป็นความปรารถนาของมนุษย์นะฮะ
เอางี้เลยดีกว่า <coughs> คุณเมย์ไปซื้อต้นมะม่วงมาแล้วมาปลูกกี่วันเห็นผล
สมมติว่า3 เดือน
แล้วมันต้องใช้เวลากี่เดือน
ก็3 เดือนหรือเปล่า
ใช่
อ่าฮะ
ฮวงจุ้ยก็มีเวลาของมัน
อืมมีไหมประเภทแบบว่าตั้งไปแล้ว3 เดือน3 ปียังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
100อาจจะมีสักหนึ่งสักสองมันมีปัจจัยที่มองไม่เห็น
ยัง
อย่างเช่น การเอาพื้นที่ที่จะใช้สร้างบ้านแต่ข้างใต้เนี่ยแต่เดิมประวัติความเป็นมาของพื้นที่เนี่ย
อืม
ไม่ทราบมาก่อน
อืมหืม
อย่างเช่นพื้นที่ทิ้งขยะ
บ้านสร้างอยู่บนพื้นที่ที่เคยเป็นที่ทิ้งขยะ
ที่เคยเป็นหลุมขยะ
อ๋ออืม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 
หรือ พื้นที่ที่เคยเป็นสุสาน
อืม
อันนี้เวลาที่พอเป็นหมู่บ้านขึ้นมาหรือเป็นบ้านขึ้นมามันดูไม่ออก
ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆมันต้องย้อนแต่ในวิชาฮวงจุ้ยมีบอกไว้